ตัดภาพมาที่ตอนเช้ามื้อนี้หลังจากทุกคนลุ้นนำคลิปที่ฉันเว้าไทยมื้อวานฉันก็ลุ้นนำเจ้าของหญิงเอ้ยฉันส่วนสิพากได้ปกติฉันนั่งพากคลิปนะฉันพากบ่ถึงสิบนาทีแต่ว่าคลิปที่ฉันเว้าไทยพวกเธอว่าฉันใส่เวลาพากเท่าใดเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะอุจุอาจาคักแน่ <laughs> บางอันก็ลบแก้แล้วแก้อีกบางอันก็บ่ต้องแก้ค่ะปล่อยแม่นไปจังซั่นละศูนย์เว้ยเอามื้อนี้โตตุนหญิงเอ้ยหลานชายพวกเธอตื่นแต่ตีสี่พุ่นน่ะจักตื่นมาหยังตื่นมาแล้วบัดนี้เวลาฮอดเจ็ดโมงแม่นบ่แอวกินข้าวค่ะเหมือนเดิมป้อนน้ำก็บ่ทันค่ะให้บัดนี้ให้กินข้าวแล้วแต่ว่าแบบว่าบ่กินข้าวแบบว่ามา
เว้ย
สองสาม มื้อได้กินข้าวน้อยนะฉันก็คิดว่าหลานพวกเธอสิยืดห่างแม่นบ่สักพักเกินสามมื้อนั่นน่ะมากินหลายอีกคือเก่า
หลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ครัวบ้านๆง่ายๆสไตล์คุณนายชมพูนุชเหมือนเดิมมื้อนี้แม่ยาเฮ็ดอีหยังว่าตีก็มีทอดน่องไก่เหลือแต่มื้อคืนต้มจืดแต่มื้อคืนและนี่ค่ะนึ่งไก่บ้านสมุนไพรจุกๆบอกเลยว่าแซ่บบักคักค่ะแล้วก็ตำแจ่วแล้วก็ผักย่างต่างหญ้าหลายๆผักย่างต่างหญ้าที่สิกินกับนึ่งไก่มื้อนี้ก็สิเป็นนึ่งผักโหมแล้วก็นึ่งบอกฮุ้งแล้วก็นึ่งบอกงูงิ้วค่ะบอกงูงิ้วคืออะไรบอกงูงิ้วก็คือบวบงูค่ะโอ้ยจะเป็นอุจุอาจารย์คักซะส่วนน้องมิวก็ไปโรงเรียนแล้วในเช้านี้หลายคนก็ถามเนาะยายข่อยถามเจ้าแน่เจ้าให้น้องมิวกินนมอุ่นยี่ห้อหยังยามมื้อเช้านะตอนเช้าฉันให้น้องมิวกินดูเมกดูโกสำหรับเด็กประถมนั่นแหละก็สิเป็นนมส่งนะนะรสวานิลาผู้ใดสนใจก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบได้เลยส่วนตอนเย็นก็จะเป็นนมกล่องไฮคิวนมกล่องไฮคิวที่น้องมิวกินก่อนนอนก็สิเป็นนมกล่องสำหรับเด็กประถมนั่นแหละที่ฉันเคยบอกเคยรีวิวนั่นแหละผู้ใดสนใจก็ไปตำที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบคือเก่าเดี๋ยวถ้าผู้ใดหาบ่เห็นก็ถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวฉันสิแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะบอกเลยว่าน้องมิวน่ะกินนมทั้งเช้าทั้งแลงเลยเด้หลายคนก็สิถามเอายายกินนมแล้วมันคือบ่อ้วนบ่ได้กินให้อ้วนค่ะกินให้แข็งแรง <laughs> คือนมมันไม่ได้ช่วยให้เราอ้วนนะหญิงมันช่วยให้เราสูงและก็กล้ามเนื้อเราแข็งแรงแล้วก็ซอยในเรื่องพัฒนาการในด้านสมองนั่นโน่นนี่ความจงความจำจังสินะแล้วมื้อนี้แม่นบ่ตาเศร้าๆผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศประกาศว่าหยังว่าตีตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงกว่าจนไปฮอดประมาณสี่โมงแลงหรือห้าโมงแลงหรือว่าหกโมงแลงพุ่นล่ะค่ะมื้อนี้เพิ่นสิตัดน้ำตัดไฟบ่แม่นตัดน้ำตัดตาไฟแล้วทำไมถึงต้องตัดไฟเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเสาไฟจังซี่นะเขาเจ้าก็สิเฮ็ดไฟแบบไฟแรงสูงเลยเด้เขาเจ้าก็เลยประกาศให้รู้โดยทั่วกันยิงเอ้ยอยู่เฮียนบ่ได้บาดที่นี่พอดินแดนตื่นขึ้นประมาณช่วงแรกท่มกับฉันไลฟ์สดแล้วพอดีเนาะพอเพิ่นเลยว่าไปเอาออกไปหาขี่รถเล่นตลาดว่าซั่นว่าพอตะขี่ออกมาได้น้อยๆเป็นบ่ก็ถามกันเด้เฮาไปไสเฮาฉันก็เลยว่าไปเฮาไปรอหาซื้อบักทุเรียนหญิงเอ้ยไปหาซื้อบักทุเรียนเลาะหาซื้อพุ่นแม้จนว่าอ้อมเขาสวนกวางก็บ่มีก็บ่พอค่ะก็ไปได้แต่บักเงาะแล้วก็บักลิ้นจี่แล้วก็บักอีหยังก็บักองุ่นส่วนบักทุเรียนอดกินค่ะก็ไปพ้ออยู่ร้านนึงแต่ว่าเขาเจ้าบอกว่าทุเรียนยังบ่ทันได้สุกเลยนะก็เลยบ่ได้กินโอ้ยเสียดายคักแน่สรุปมามื้อนี้ก็คือมาขี่รถเล่นซื่อๆค่ะมาขี่รถเล่นตากอากาศ <laughs> บ่ได้ไปไสเลยไอ้ก้อนแก้วก้อนคำกับพาขี่อ้อมไปบ้านนั่นบ้านนี่แล้วก็บอกเด้อันนี้บ้านนี่อันนี้หมู่บ้านนั่นอันนี้หมู่บ้านนี่นั่นโน่นนี่ฉันเลยว่าเอ้าคือมื้อนี้มันเป็นโครงการเยี่ยมหมู่บ้านติแม่นเอ้ยแม่นเท่าไหร่เธอบอกฉันมื้อนี้มื้ออื่นฉันก็ลืมค่ะเพราะว่ายังที่ฉันเป็นคนสมองหน่อยแล้วสู่ความจำสั้นแม่นบอกว่าอันนี้ไปทางบ้านนี่อันนั้นไปทางบ้านนู่นถามฉันอีกมื้ออื่นฉันก็จำบ่ได้ค่ะขนาดบอกซื้อแม่ยาบรรดาแม่ยาแบบว่าทางบ้านจังซี่ว่ายานี่ซื้อนั่นยานี่ซื้อนี่หน้าตาเป็นจังซี่ผ่านไปอีกประมาณ สองสาม อาทิตย์ฉันก็ลืมหน้าเพิ่นฉันก็ลืมซื้อเพิ่นแล้วหญิง เนี่ยเห็นบ่บอกแล้วค่ะมาอยู่เป็นสะใภ้บ้านนี้มาอยู่โดนซื่อๆบ่มีประโยชน์บ่ยั่งหยังจำชื่อย่าใดก็บ่ได้จำหน้าเพิ่นก็บ่ได้หาลังเทียพากันขี่รถเล่นจนออบทีบออบแดนแล้วเวลาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายโมงฉันก็เลยว่าเธอฉันบ่ได้เอาเครื่องปั๊มนมมาปะเฮากลับบ้านเถอะก็กลับมาแบบที่ร้อนๆนั่นล่ะไข่อยู่ค่ะไข่อยู่มีพัดลมพัดลมแบบว่าแบตเตอรี่ที่ว่าฉันซื้อมาให้ดอนๆนั่นนะที่ติดรถเข็นน่ะยิงเอ้ยแบตมันดีมันทนบ่ค่ะคือเอาง่ายๆว่าเปิด สามสี่ ชั่วโมงก็ยังแบตไม่หมดน่ะเลยได้พัดลมอันนั้นล่ะค่ะเอาหนีใบอู้ให้ดินแดนนอนน่ะนะนางก็เลยนอนได้ดูหลังจากเอาลูกชายนอนแล้วแม่นบ่คุณแม่ก็ปั๊มนมเสร็จแล้วพอดีค่ะกระท่มกับกินข้าวเที่ยงพอดีมื้อนี้คุณแม่อยากกินอีหยังว่าตีฉันบอกอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นเลิศรสอาหารญี่ปุ่นนั่นก็คือมาม่าค่ะ <laughs> อยากกินโซดฮ้อนๆแหม่ก็มีน้องลูกเพจน้อง เอฟ ซี หลายคนถามเขามาเนาะเพราะว่าหยังตีน้องเพิ่นแบบว่ากะไลเลี่ยกับดินแดนแหม่พี่ดุดพี่ดุดบอกว่าพี่ดุดมีแผนสิให้ดินแดนกินนมพี่ดุดฮอดปีนึงแม่นบ่แม่นหญิงแล้วพี่ดุดมีแผนไว้บ่ว่าสิให้น้องกินนมอีหยังแบบว่าหลังปีนึงไปน่ะสิให้ยังกินนมส่งบ่หรือว่าสิให้กินนมกล่องนม ยู เอช ที เลยหญิงฉันอุจุอาจะฉันเมื่อยมาในการปั๊มนมปีนึงแล้วบาดนี้หลังปีนึงฉันขอสบายแน่เถาะฉันสิให้กินนมกล่องเลยค่ะเปิดกล่องใส่ขวดกินเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องเบิ่งตามสถานการณ์น่ะล่ะว่าดินแดนสิเฮ็ดได้บ่ฉันก็สิลองฝึกฝึกให้ดูดกล่องถ้าดูดบ่ได้ก็กินใส่ขวดคือเก่าค่ะแล้วพี่ดุดสิให้น้องดินแดนกินนมยี่ห้อหยังเอาจริงๆเด้อฉันก็สิลองไปสู่ยี่ห้อนั่นล่ะถ้านางกินยี่ห้อใดถือก็สิให้กินยี่ห้อนั้นเพราะว่าหยังตีฉันเคยกำหนดนมยี่ห้อดีๆยี่ห้อแพงๆให้ปังๆแล้วเทิงให้คิวนั่นนนนี่สรุปปังๆขี้แตกค่ะปังๆนะมาจบด้วยกินนมหยังหูบ่นมงัวแดงค่ะสาธุดินแดนไปคือปังๆเด้อ